ที่แล้วเนี่ยท่านพลตรี อูเสี่ยวยี่ ก็เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วท่านใหม่เนี่ยเราก็พยายามผูกความสัมพันธ์ไว้ ท่านเป็นพลเรือตรี อยากจะเรียนให้ทราบนิดนึงว่า ทูตทหารของจีนประจำประเทศไทยนั้น จะเป็นนายพล ซึ่ง ผิดกับประเทศอื่นที่ใช้พันเอกพิเศษนะครับ หรือนายพลหนึ่งดาวแต่ว่า ประเทศจีนให้ความสำคัญกับประเทศไทยมาก เพราะฉะนั้นที่ผมเรียนว่า จะดูแล ความสะดวกความสบายให้กับคนสองแผ่นดินเนี่ยคือทั้งคนไทยและคนจีนที่อยู่ทั้งสองแผ่นดินนะครับให้ได้รับความสะดวกโดยเฉพาะยิ่งเรื่อง วีซ่า เราก็พยายามติดต่ออย่างที่เรียน ให้ทราบเนี่ยนะครับ ก็ได้รับผลดี ตัวอย่างครั้ง
ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมไทยจีนนะคะนโยบายเก่าที่เราจะต้องสานต่อมีอะไรบ้างแล้วก็นโยบายใหม่ที่เราจะต้องเร่งผลักดัน
ก็เรียนให้ทราบนิดนึงประวัติว่ามาอย่างไงนะครับ คือสมาคมเนี่ยต่อมาจากท่านพลเอกชวลิตเป็นคนตั้งโยกใจยุทธแล้วก็ มาถึง ท่านเชษฐาฐานะจโรแล้วก็มาถึงผมพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ อย่างไรก็ตามนโยบายของผมเนี่ย ก็จะดูแล คนสอง ประเทศเนี่ยคือทั้งคนไทยและคนจีนซึ่งอยู่ในจีนและก็ในไทยเนี่ยให้ได้รับความสะดวกสบาย เช่น คนไทยไปประเทศจีนไม่ได้ติดขัดเรื่องวีซ่าเราก็พยายามติดต่อกับ ทางทูต สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย เพราะนั้น ก็ต้องมี ความสัมพันธ์ที่ดีกับร้อง ผลประโยชน์นะครับ พยายามให้สองท่านเนี่ยมาติดต่อกัน แล้วก็พูดจากัน โดยไม่เอารัดเอาเปรียบ ซึ่งกันและกัน
มีแนวทางในการพัฒนาสมาคมยังไงบ้างคะ
ก็ เรากำลังคิดว่าเราจะทำสาขาไปตามจังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งกำลังคิดอยู่
ก็คือจะให้ครอบคลุมทุกจังหวัดเลย
ครอบคลุม ครับก็ใกล้เคียงหรืออาจจะภาคหนึ่งสัก 3-4 จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ทำบ้างหรือยังคะหรือว่า
ยังกำลังคิดอยู่กำลังเริ่มอยู่เพราะว่า2
กำลัง
ปี 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย โควิดทำให้เราหยุดชะงักไปนะครับทั้งการไปมาหาสู่ ก็ทำไม่ได้นะครับสมาคม กระโดดร่ม จะไปแสดงที่ประเทศจีนเมื่อประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้ว เจ้านาย คือนายทหารจะถือพาสปอร์ต ทางราชการ สีน้ำเงิน ไปได้แต่ลูกน้องเนี่ย ไปไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ทำวีซ่าไว้ ซึ่งเราก็ติดต่อกับ ทูตทหารให้ช่วยเหลือเราเนี่ย ก็ทำได้ภายใน ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ไปทำ ภารกิจทัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ในเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ระดับประเทศนี่ผมคงไม่ไปก้าวล่วงคงไม่รู้แต่ว่าระดับสมาคมของผมเนี่ยดีอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เช่น อย่างตอนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมา เราก็ ทำหนังสือ แสดงความยินดีจากคนไทยเชื้อสายจีนและคนจีนในประเทศไทย และคนไทย ว่ามีความยินดีที่ ท่านมาพำนักในประเทศไทยมาปฏิบัติภารกิจในประเทศไทย
เรามีนโยบายใหม่ๆไหมคะของทางสมาคม
ก็นโยบายใหม่ๆก็คงไม่มีมันก็เป็นไป ตามเฉพาะหน้า
อืม
เช่น ท่านนี้ อยากจะ ทำมาค้าขายเช่นซื้อที่ดินเราก็จะมี เจ้าของที่ดินหรือ ผู้เกี่ยวข้องโดยตรงกับที่ดินนั้นก็มาพูดคุยกัน โดยไม่ผ่านนายหน้า
อื ม
ก็ทำให้เขาได้รับความสะดวกสบาย และก็ยุติธรรม ครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเราคงไปคิด ไกลไปกว่านั้นไม่ได้ การ ทำมาหากินเราก็จะเป็นคล้ายๆ
ปัญหาในพื้นที่
อืม
จาก 3-4 ปีที่ผ่านมาช่วงโควิด เป็นยังไงบ้างครับใน
อ๋อเราเพิ่งย้ายมาอยู่เมื่อปีที่แล้ว
แอเรียนี้ อ๋อครับ
ที่เยาวราชเดิมเราอยู่ซอย 101/1
ครับ ครับท่าน
ซอยวชิรธรรมสาธิต
อ๋อสุขุมวิท
ที่ ไม้ไฟ
ครับท่านมอง ปัญหาทุกวันนี้เกี่ยวกับจีนสีเทายังไงบ้างครับที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้นะฮะ
ก็ไม่ดีอย่างยิ่งเลยนะโดยเฉพาะทุนที่มันไปเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับซึ่งร้ายแรงมาก
ครับ ครับ
อย่างอื่นก็แย่อยู่แล้วเช่นการพนันเนี้ย
ครับ
ก็แย่อยู่แล้วยิ่งมาเรื่องยาเสพติดยิ่ง
โน้มที่จะฝากแก้ยังไงถึง
แก้ยังไง
ในฐานะ
ก็ต้
นายกสมาคม
องพยายามสกัดกั้นต้องตรวจสอบนะครับคนที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มาหา ผมเนี่ย
ครับ
ก็ต้องดูภูมิหลังว่าเป็นอย่างไรจะมาทำอะไรนะครับ เราถึงจะจับให้ชนกับ คนไทยของเราหรือคนจีน ในประเทศไทยที่ก็เพราะจีนต่อจีนก็ติดต่อกันได้นะครับ
อืม ครับเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าจะขยายสาขาจีน
ครับ
ต้องคุณสมบัติยังไงบ้างครับแต่ละจังหวัด
ก็ไม่มีอะไรก็หนึ่ง มี ความชื่นชอบในนโยบายที่ว่าจะทำให้คนสองแผ่นดินนี้ได้รับความสะดวกความสบาย
ครับ
ไม่เอารัดเอาเปรียบกันยุติธรรมครับ เราก็ไปหาสมาชิกนะครับ
มองว่าจังหวัดไหนที่ <coughs> วันนี้อยากจะไป
ก็ชลบุรีเนี่ยคนจีนเยอะนะคนจีนเยอะแล้วเราก็ขยายไปทุกภาคเราก็ทำให้มีเกิดแต่ละภาค
เปิดสาขา ครับ คนจีน ครับ
ภาคละ3จังหวัด4จังหวัด5จังหวัดสุดแล้วแต่ โอกาสและคนที่เราไปประสานงาน
ครับ
นะครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนไทยคนจีนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ในเทศกาลนี้นะครับก็ขอให้ประสบแต่ความไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เจ็บ ไม่จน มีแต่ความรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ
ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับอะไรก็มาที่สมาคมได้
ครับครับ มาปรึกษาหารือได้นะครับ